สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดตรวจติดตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ลงพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะเพื่อตรงนี้ก็ไป ลงพื้นที่ที่สถานประกอบการนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองนะผลประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการนะฮะมีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโควิด -19 กันเป็นอย่างดีนะทั้งนี้เองเจ้าหน้าที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องราวในเรื่องของการป้องกันนะแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของ การสร้างมาตรฐานร้านค้าเนี่ยให้สู่ชาและก็ชาพัฒอีกด้วย
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ